เมล แอนนี่ แอม ถือร่มมาด้วย
เมื่อไหร่จะมาที อ่ะ มา คิ้วสวยเหรอ
ใช่คิ้วสวย
เอาปะ เอาปะ ไม่
เอาปะ สวยนะเอาปะ
เรียนอะไรเนี่ยวิชานี้เรียนอะไร
อยากสวยอยู่แล้ว ดนตรี
ชักช้าขี้เหร่แน่เลยครูเนี่ย
เออ
อุ้ยอาจารย์มาแล้ว
พอดีฝนตกไปหน่อยก็เลยแหมรถติดอะเนาะ
ไม่อยากรู้ค่ะอาจารย์
เข้าใจครู อ่ะเออ อ่ะทุกคนคงจะรอครูนานมากครูก็ต้องขอโทษด้วยละกัน
จริงๆอาจารย์ไม่ต้องมาก็ได้อาจารย์มาขนาดนี้แล้วไปนอนไป
ไม่ค่ะหนูก็ไม่อยากเรียนนั่นหรอก
ช่วงนี้ใต้ตาหนูค้ำมากเลยต้องใส่แว่นกันแดดมาเรียน นักเรียนทำความเคารพ หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์
ดีนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีนี่คืออะไร เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีก็คือหัวใจหลักของภาษาดนตรี เปรียบได้กับภาษาเขียนที่ใช้ตัวอักษรเพื่อการสื่อความหมาย เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีก็เช่นกัน เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีนี่ก็จะประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ทางดนตรีต่างๆ เช่นตัวโน้ต ตัวหยุด บรรทัดห้าเส้น กุญแจประจำหลัก และเครื่องหมายแปลงเสียงเป็นต้น อ่ะคราวนี้เราจะมาเรียนเรื่องแรกก็คือ ตัวโน้ต ตัว โน้ต ตัวโน้ต basic basic ที่นักเรียนรู้จักมีอะไรกันบ้าง แน่นอนเราต้องเคยเรียนตัวโน้ตนี้มาอยู่แล้ว แน่นอนก็คือ ตัวกลม ตัวกลมมีค่าเท่ากับสี่จังหวะ ตัวขาว ตัวขาวมีค่าเท่ากับสองจังหวะ ตัวดำ ตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะ ตัวคาเบตหนึ่งชั้น ไม่ไม่สวย ตัวคาเบตหนึ่งชั้น มีค่า ครึ่งจังหวะ และ คาเบตสองชั้น มีค่า เศษหนึ่งส่วนสี่จังหวะ สวยไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวครูสรุปให้ดู ก็มันก็จะมีตัวที่ใช้บ่อยๆประจำอยู่กัน ตัวโน้ตก็แค่ห้าตัว ก็คือ ตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ ตัวคาเบตหนึ่งชั้น ตัวคาเบตสองชั้น ตัวกลมมีค่าสี่จังหวะ ตัวขาวมีค่าสองจังหวะ ตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะ คาเบตหนึ่งชั้นมีค่าครึ่งจังหวะ คาเบตสองชั้นมีค่าหนึ่งส่วนสี่จังหวะ สังเกตได้ว่า โน้ตตัวที่ถัดไปทางขวาจะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวที่อยู่ทางซ้าย สี่ สอง หนึ่ง ครึ่ง หนึ่งส่วนสี่ อ่ะ ต่อไปเราเรียนเรื่องตัวหยุด ตัว หยุด ตัวหยุดคืออะไร ตัวหยุดก็คือสัญลักษณ์ที่ใช้บันทึกแทนความเงียบ มีชื่อเรียกและค่าเฉพาะเช่นเดียวกับตัวโน้ต และมีลักษณะการบันทึกดังนี้ เราจะอิงตามตัวโน้ตที่เรียนไปเมื่อกี้ ตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ เบ็ดหนึ่งชั้น และคาเบ็ดสองชั้น ซึ่งตัวหยุดก็จะมีดังนี้ ตัวหยุดของตัวโน้ตตัวกลม มีค่าสี่จังหวะ ตัวหยุดของตัวโน้ตตัวขาว มีค่าสองจังหวะ ตัวหยุดของตัวโน้ตตัวดำ มีค่าหนึ่งจังหวะ ตัวหยุดของระเบ็ดหนึ่งชั้น มีค่าครึ่งจังหวะ ตัวหยุดของระเบ็ดสองชั้น มีค่าหนึ่งส่วนสี่จังหวะ ตามนี้เลยนะครับ หยุดก่อนหยุดก่อน
ดูดิ
คือต้องเมื่อยมากเลย สวัสดีอีกแล้วทุกคนอ่ะ ต่อไปก็คือเรื่องบรรทัดห้าเส้น บรรทัดห้าเส้นนี่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของการบันทึกเอ่อเสียงทางดนตรี และเราก็จะมาเรียนกัน บรรทัดห้าเส้น หลายๆคนก็คงคุ้นเคยอยู่แล้ว เพราะได้เรียนมากันตั้งแต่ อนุบาลหรือว่าอยู่เนอร์เซอรี่ อืม และบรรทัดห้าเส้นก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เส้น โดยจะมีช่องข้างในอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่อง เครื่องหมายที่นิยมใช้กับสัญลักษณ์ห้าเส้นก็คือ กุญแจซอน กุญแจซอนเป็นเครื่องบอก เสียงทางดนตรีโดยที่ จุดตรงนี้ของกุญแจซอน บรรทัด ที่สองนับลงมาจากข้างล่างก็จะกลายเป็นเสียงซอน ซอน เราจะไล่เสียงตามนี้ ซอน ลา ที โด เร มี ฟา ซอน แล้วก็ลา แล้วข้างล่างล่ะจะเป็นอะไร นี่ก็จะกลายเป็น ฟา มี เล แล้วก็โด ตามนี้ ตรงนี้จะเป็นเสียงซอน และ เสียงซอนนี้เราจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า G clef นั่นเอง และก็ยังจะมีกุญแจประจำหลักอีกหนึ่ง อันก็คือ กุญแจประจำหลักอีกอันหนึ่งก็คือ Bass clef หรือกุญแจฟานั่นเองจะเขียนอย่างนี้ เป็นต้น เรื่องเครื่องหมายแปลงเสียงได้แก่สามตัวนี้ เรามาดูตัวแรก ตัวแรกนี่เราจะคุ้นเคยเรียกมันว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แต่ในทางดนตรีแล้วเราจะเรียกมันว่าเครื่องหมาย sharp เครื่องหมาย sharp มีหน้าที่อะไร เครื่องหมาย sharp สัญลักษณ์ sharp นี่จะทำหน้าที่บังคับให้โน้ตตัวนั้นเนี่ยมีที่เครื่องหมาย sharp ได้กำกับหลังไว้นี่จะมีค่ามากขึ้นไปครึ่งเสียงจะเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่น C sharp C ปกติเราจะไม่เขียน sharp แต่เมื่อเขียน sharp ไปแล้ว ก็จะทำให้ D มากกว่า C ตัวนี้มีค่ามากกว่าขึ้นครึ่งเสียง ครึ่งเสียง ต่อไปตัว B หรือเราเรียกว่า flat ตัว flat นี้จะมีทำจะทำหน้าที่ให้บังคับให้ตัวโน้ตที่มีเครื่องหมายนี้กำกับเนี่ยมีเสียงต่ำกว่าระดับธรรมดาครึ่งเสียง ยกตัวอย่างเช่น D flat D flat ก็จะหมายถึง D ที่เทียบได้กับโน้ตตัวเรก็จะมีค่าต่ำลงไปอีกครึ่งเสียง ต่ำลงไปครึ่งเสียง อันนี้จะสูงขึ้นมาครึ่งเสียง ส่วนตัวที่สามตัวสุดท้าย เครื่องหมาย natural จะใช้สัญลักษณ์ natural เนี่ยทำหน้าที่บังคับให้ตัวโน้ตที่มีเครื่องหมายนี้กำกับมีระดับเสียงธรรมชาติ คืนสู่ปกติ ในกรณีที่ถูกบังคับด้วยเครื่องหมาย sharp หรือ B flat ก่อนมาแล้ว แล้วก็อยากเปลี่ยนแปลงให้กลับมาเป็นเสียงปกติ โดยการเพิ่มเข้าไปเช่น ตัวแรกเป็นอย่างนี้ C แล้วเมื่อเราจะทำให้ตัว C กลับมาเป็นเสียงปกติ เราก็จะต้องเขียนเป็น C natural ถูกไหม ตัว C นี้ก็จะกลับมาเป็นเสียงปกตินั่นเอง
ทำเจแล้วกัน
เอาเลยเอาเลย